จอมเทพโอสถตอนที่103 คมเฉือนคม เกิดอะไรขึ้น เหตุใดจิตสังหารถึงรุนแรงเพียงนี้ นี่มันผิดปกติแล้ว ฮั่นหยางยงสั่นสะท้านไปทั่วร่างทันทีได้รับรู้ถึงจิตสังหารที่แผ่ออกมาจากเส้นทางเก้าสวรรค์ เฟินหลัวปิงยกคิ้วขึ้นพร้อมกล่าวว่า ช่างทรงพลังเสียจริง นี่คือพลังของช่วงสุดท้ายงั้นรึ ถูกต้อง แต่ในคราโม่หยินตันที่ท้าทายเส้นสวรรค์เก้าแห่งนี้ ข้าจำได้ว่าจิตสังหารมันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ อาจเป็นเพราะเย่หยวนบรรลุอาณาจักรจิตวิญญาวารีสงบ ฮั่นหยางยงสูดลมหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับกล่าวออกมาว่า ค่ายกลของเส้นทางเก้าสวรรค์จะแกร่งขึ้นตามความแกร่งของผู้ท้าทาย และนี่อาจเป็นไปได้ว่าเย่หยวนเหนือกว่าโม่หยินตัน ทั้งๆที่เย่หยวนมีพลังเพียงอาณาจักรแก่นแท้เท่านั้น แม้จะมีพลังแก่นแท้แห่งปราณระดับเก้า แต่โม่หยินตันก็ไม่สามารถบรรลุจิตวารีสงบได้อย่างเย่หยวน จะว่ากันแล้วในคราที่โม่หยินตันท้าทายในส่วนที่สอง เขาผ่านมาด้วยสภาพเจียนตาย กว่าจะขึ้นได้แต่ละก้าวมันเต็มไปด้วยความทรมานที่ปรากฏออกมาจากใบหน้าของเขา ซึ่งแตกต่างจากเย่หยวน แม้จะติดขัดในช่วงแรก แต่เมื่อผ่านจุดๆนั้นมาได้ ที่เหลือเขาก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดาย สิ่งเหล่านี้มันคงเพียงพอแล้วที่จะอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเย่หยวนในขณะนี้ แม้ว่าทั้งสองจะคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ แต่พวกเขาคงคาดไม่ถึงเลยว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้เป็นเพราะตัวเย่หยวนต้องการมันเอง เนื่องด้วยเย่หยวนได้ท้าทายผู้เฝ้าในช่วงสุดท้าย จึงทำให้ค่ายกลในรอบสุดท้ายทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีในประวัติมา และเย่หยวนคือคนแรกที่ได้สัมผัสมัน ส่วนด้านตีนเขาเนื่องด้วยจิตสังหารที่รุนแรงเกินไป จนทำให้เหล่าศิษย์จำนวนหนึ่งที่อยู่ในแถวนั้นทนไม่ไหวจึงต้องถอยกลับไปทันที และที่เหลือคือเหล่าศิษย์ที่มีพลังอยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาที่ยังพอต้านจิตสังหารเหล่านั้นไหว ด้านหลังหุบเขา บริเวณที่ใกล้เส้นทางสวรรค์ที่สุดคือแผนที่โล่งๆ เนื่องด้วยไม่มีใครเลยที่สามารถทนยืนอยู่แถวนั้นไหว และถัดจากนั้นคือเหล่าศิษย์ระดับปฐพีจำนวนหนึ่งที่กำลังยืนดูอยู่ พร้อม กับหลังเขาอีกที คือเหล่าศิษย์ที่เหลือที่ไม่สามารถทนจิตสังหารไหวนั่นเอง ในขณะที่เย่หยวนได้อยู่ใจกลางค่ายกลดาบอันรุนแรงและรวดเร็วดุจพายุ พร้อมกับมีคมดาบมากมายมาเฉือนเส้นผ้าของเขาจนหลุดลุ่ย แม้แต่กระนั้นเขาก็ยังยืนไหวอย่างไม่คาดหวัง แต่หากสังเกตได้ดี รอบกายของเย่หยวนได้มีบางอย่างผิดปกติไป ในขณะนี้รอบกายของเขามันเปลี่ยนแปลงไปด้วยคมดาบนับร้อยพันที่เข้ามาปะทะกับคมดาบที่พุ่งออกมาจากค่ายกลอย่างเกรี้ยวกราด จนเกิดเสียงสนั่นหวั่นไหวดังแพบแพบ แท้จริงแล้วเจ้ามีพรสวรรค์ในการใช้ดาบด้วยงั้นหรือ เมื่อลู่เหนียนเห็นเช่นนั้นเขาก็เอ่ยปากออกมาด้วยความตกใจ เสียงของเขาได้กังวานออกมา ศิษย์คนนี้เพียงแค่โชคดีเท่านั้นที่ได้เรียนรู้เพลงดาบติดตัวมาบ้าง แต่หากเปรียบเทียบกับเพลงดาบของท่านวู่ละก็เพลงดาบนี้ก็ห่างชั้นยิ่งนัก เย่หยวนเพียงแค่ถ่อมตัวเท่านั้น หากเอาจริงแล้วจะเป็นอย่างที่เพลงดาบดอกเหมยร่วงโรยจะด้อยกว่าเพลงดาบของวู่หลานกัน เหตุใดจึงมั่นใจขนาดนั้นหรือ เป็นเพราะเพลงดาบของดอกเหมยร่วงโรยที่คิดค้นโดยเย่หยวนนั้น แม้แต่จอมราชันแห่งดาบก็ยังสรรเสริญและชื่นชมอย่างไม่หยุดหย่อน เอาล่ะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเจ้าจงระวัง ข้าจะเริ่มโจมตีแล้วนะ เสียงของลู่เหนียนกังวานขึ้นอีกที โปรดอย่าได้ออมมือ ท่านเจ้ายุทธหอ เย่หยวนตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัว เย่หยวนก้าวไปอย่างไม่หยุดหย่อน โดยมีมีดที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มฟากฟ้า ก้าวแล้วก้าวเล่า จนในขณะนี้เย่หยวนได้ก้าวขึ้นมาถึงขั้นที่ 30 แล้ว แต่ใบมีดที่เต็มฟากฟ้าก็ไม่เห็นจะมีท่าทีร่วงลงเลยแม้แต่น้อย และตามที่เย่หยวนคาดเดาเอาไว้ทันทีที่ก้าวแตะขั้นที่ 33 ค่ายกลจะเริ่มทำงานทันที คมมีดเหล่านั้นมันแหลมคมและเต็มไปด้วยจิตสังหาร หากมันร่วงหล่นลงมาแล้วก็ แม้แต่เหล็กกล้าก็ถูกเฉือนเป็นชิ้นเล็กๆแน่ เหล่าศิษย์ที่ท้าทายที่แห่งนี้รวมถึงโมกหยินตัน ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับค่ายกลอันนี้เช่นกัน คมดาบเหล่านี้คงฆ่าชีวิตของผู้ท้าทายมานับไม่ถ้วน แต่คมดาบเหล่านี้ที่เย่หยวนกำลังเผชิญอยู่ มันรุนแรงและทรงพลังยิ่งกว่าที่แล้วแล้วมาหลายเท่า และบางทีมันอาจจะทรงพลังมากกว่าเป็นสิบๆเท่าด้วยซ้ำ แม้จะเป็นผู้ท้าทายระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญา ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะรอดชีวิตมาได้หรือไม่ แต่เย่หยวนในขณะนี้ไม่มีความเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย เขาได้ก้าวข้ามขั้นที่ 33 อย่างไม่ลังเล ตามที่คาดไว้ คมดาบจำนวนนับไม่ถ้วนได้ร่วงลงมาจากฟากฟ้าดั่งเม็ดฝนไร้จำกัด และจุดประสงค์ของพวกเขา มันคือทะลวงร่างของเย่หยวนให้พรุนเยี่ยงรังผึ้ง ในเสี้ยววินาทีนั้นเย่หยวนได้ใช้นิ้วชี้ยังคมดาบที่กำลังร่วงลงมาดั่งเม็ดฝนจำนวนมหาศาล ทันใดนั้นดาบลมปราณที่มองเห็นก็ปกคลุมอย่างฉับพลัน แต่มันยังไม่จบ เย่หยวนตวัดนิ้วไปมาบนอากาศเป็นทรงคลื่นวงกลม จนในที่สุดเขาก็สะบัดนิ้วไปทางขวา ในจังหวะนั้นจู่ๆภาพที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คมดาบจำนวนนับไม่ถ้วนได้เปลี่ยนทิศไปทางขวาตามนิ้วของเย่หยวนที่ตวัดไปมา คมดาบเหล่านั้นถูกเบี่ยงไปทางขวาทั้งหมดจนเกิดช่องโล่งๆตรงทิศที่เย่หยวนยืนอยู่ อะไรน่ะ เจ้าทำอะไร ทำได้อย่างไร ลู่เหนียนกล่าวด้วยความตกตะลึง เย่หยวนยิ้มบางๆและตอบกลับไปว่า ท่านเจ้ายุทธหอ ศิษย์คนนี้เข้าใจถึงค่ายกลนี้ดีว่ามันทรงพลังและน่าเกรงขามยิ่ง แต่ถ้าสังเกตดีแล้วก็จะพบว่าคมดาบจำนวนมหาศาลเหล่านี้มันไร้ซึ่งผู้ควบคุมกลไก จึงได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ดังนั้นข้าก็เลยพยายามเบี่ยงวิถีของดาบเหล่านั้นโดยใช้แรงเสริมจากพวกมันเอง นะนั่นนะนี่มันอะไรเข้าใจ ลู่เหนียนพึมพำกับตัวเอง เขาตกตะลึงจนไม่สามารถเรียบเรียงคำพูดได้เลยในขณะนี้ ความรู้บางทฤษฎีของเพลงดาบก็ยากเกินกว่าจะทำได้ มันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านเพลงดาบโดยตรงก็เถอะ ทั้งชีวิตของลู่เหนียนเอาแต่ศึกษาเพลงดาบอัศนีม่วงบาททอง จนเขาสามารถเข้าใจเพลงดาบนี้อย่างลึกซึ้ง และอาจกล่าวได้ว่ามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปกป้องเพลงดาบอัศนีม่วงได้ แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่สามารถทำแบบที่เย่หยวนทำไปเมื่อครู่ได้ เย่หยวนสามารถเบี่ยงคมดาบทั้งหมดได้ราวกับว่ามันเบาดั่งขนนก ตอนนี้ลู่เหนียนเข้าใจเลยว่าทั้งหมดที่เขาเข้าใจเป็นเพียงบางส่วนของเย่หยวนที่เข้าใจทั้งหมดเท่านั้น แต่วิธีที่เย่หยวนปฏิบัติเมื่อครู่มันทำให้หัวใจของลู่เหนียนเต็มเปี่ยมไปด้วยความปิติยินดีและโล่งใจเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกับค่อยๆลดเพลงดาบและจิตสังหารลงอย่างช้าๆ ในตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเย่หยวนนี่แหละคือความหวังของนิกายเมฆาราตรีที่จะได้กลับมาผงาดบนดินแดนเหนืออีกครั้ง เย่หยวนก้าวขึ้น สูงขึ้น ปริมาณเพลงดาบก็ลดลงไปเรื่อยๆ 33 ขั้นในส่วนที่สอง ปริมาณคมดาบเหลือเพียงไม่กี่พันเล่มเท่านั้น ในเวลานี้เย่หยวนใช้สองนิ้วในการเบี่ยงคมดาบนับพันออกไป และ 33 ขั้นในส่วนที่สาม ปริมาณคมดาบเหลือเพียง100เท่านั้น แต่เย่หยวน ใช้ถึง5นิ้วในการเบี่ยงคมดาบนั้น ในขณะที่จำนวนเพลงดาบ เทพอัสนีม่วงทองได้ลดลงอย่างมาก แต่จำนวนนิ้วของเย่หยวนใช้กลับมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่ายิ่งลดจำนวนลงเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของ คมดาบอัสนีม่วงทองก็เพิ่มขึ้นอย่างหลายเท่า เพลงดาบอัสนีม่วงทองได้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ยังกับว่า มันรับรู้ถึงพลังคู่ต่อสู้ได้ มันช่างเป็นเพลงดาบที่น่าเหลือเชื่อ มันแกร่งขึ้นจนข้าต้องใช้เพลงดาบดอกเหมยร่วงโรยถึง5นิ้วเลย ช่างน่าประทับใจยิ่ง เย่หยวนรู้สึกประทับใจอย่างมากกับเพลงดาบอันนี้ที่เขากำลังเผชิญอยู่ ในขณะที่เย่หยวนสามารถผ่านขั้น 33 ขั้นในส่วนที่3มาได้ และตรงหน้าเย่หยวนมีเพียงคมดาบอันเดียวเท่านั้นที่รอเขาอยู่ แต่ในทันทีที่เย่หยวนเหลือบตาไปเห็นคมดาบอันนั้น สีหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็น เข้มขรึมอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือเพลงดาบอัศนีม่วงทองของจริง เย่หยวนก้าวไปใกล้ คมดาบอันนี้ยิ่งกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้น จงระวังตัวเย่หยวน คมดาบอันนี้คือสุดยอดผลงานที่ถูกหล่อหลอมด้วยยอดบรรพบุรุษวู่หลาน แม้เจ้าจะเข้าใจถึงเพลงดาบดี แต่ก็ต้องระวังในการพิชิตกับคมดาบอันนี้ให้มาก ลู่เหนียนกล่าวเตือน ขอบคุณท่านมากที่กล่าวเตือน ท่านเจ้าหอยุทธ เย่หยวนกล่าวด้วยสีหน้าที่เข้มขรึม ทุกคมดาบก่อนหน้านี้มันล้วนแต่ด้วยลมปราณ แต่กลับกันเย่หยวนไม่รู้สึกถึงลมปราณที่ล้นออกมาในเพลงดาบอันนี้เลยแม้แต่น้อย บางทีคมดาบอันมหาศาลทั้งหมดเมื่อครู่ อาจเกิดจากคมดาบอันนี้เพียงอันเดียว และในขณะนี้ทุกคมดาบได้กลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งตรงหน้าเขา เมื่อเท้าของเย่หยวนได้สัมผัสขั้นที่ 999 ในที่สุด คมดาบตรงหน้าก็เตรียมที่จะหยุดโจมตีเขา